มาแล้วครับมาแล้วครับ มาพบกับช่างอึ่งของเราครับวันนี้ กำลังจะขึ้นชั้นสองครับ
ยาก็บอกครับตอนนี้
อากาศร้อนอบอ้าวมากครับ อากาศร้อนมากครับ มาแล้วครับ โอ้ร้อน เดี๋ยวไปดูที่ เฟซบุ๊ก ก่อนนะครับ อืมครับ นี่ครับ เชื่อมเสร็จตอนร้อนแบบเย็นๆครับ จั๊ว โอ้ย มันมีมือถือขั้นกับขั้นบาง อันใส่ใส่ครับ โอ้อินเทอร์เน็ตไหม
ซื้อไม่ในอินเทอร์เน็ตไหม
โอ้
ซื้ออินเทอร์เน็ตไหม
อินเทอร์เน็ตไม่ดีครับขอโทษแฟนๆครับขอโทษครับ นี่ครับ
ฮ้อนครับฮ้อนฮ้อนฮ้อน
ช่างอื่นกำลังเชื่อมชั้นสองครับ โดยที่ข้างบนนั้น ด้านข้างจะเป็นล่าง เป็นรางครับเป็นราง เป็นรางตัวยูครับเป็นรางน้ำครับเวลาน้ำฝนตกมาอยู่ชั้นสองครับ โอ้อินเทอร์เน็ตคือบ่ดีแท้วะ ยังเสียเงินกูเดือนอยู่วะ โอ้ยเสียเงินอยู่นะครับแต่ว่า อินเทอร์เน็ตมันจะช้าๆหน่อยครับ สร้างนี่แหละครับ เงินกระจายอยู่ครับทุกเดือนครับ สงสัยคืนของ ตู้เชื่อมครับตู้เชื่อมอึ้งครับ ช่างอึ้งครับ มาครับมาดูตู้รถลำโพงเราครับ นี่ครับ เชื่อมโดยช่างอึ่งครับผู้ทำงานงานครับ เสร็จไปแล้วหนึ่งคันครับ เหลือสั้นสองครับเหลือรางเสียงกลางยังไม่ทำครับ รอทำพร้อมกันครับขอขึ้นโครงคันนี้ให้เสร็จครับ ทำคันนี้ให้เสร็จ นี่ครับสุดยอดเลยครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสุพัฒน์ซาวด์อำนาจเจริญสองพันยี่สิบครับ ติดตามที่ YouTube ก็สุพัฒน์ซาวด์สองพันยี่สิบเหมือนกันครับ โอ้ยอินเทอร์เน็ตไหม อินเทอร์เน็ตไม่เป็นใจนะครับ อินเทอร์เน็ตไม่เป็นใจเลยครับวันนี้โอ้ ที่งานลงมาเห็นปวงครับเหรอ คือโลกมาปวดอยู่บ่ นี่ครับ ด้านข้างเลาะออกหมดครับ ตู้เดิมเลาะออกหมดครับประตูรื้อออกหมดครับนี่ครับประตู รื้อออกแล้วจะมาใส่ใหม่ครับ เพราะว่าคันนี้ประตูมีแค่ ประตูข้างสองบานประตูหน้าเอ้ยประตูหลังอีกสองบานครับเลยรื้อออกจากคันข้างหน้าครับมาใส่คันนี้ครับ โอ้ยสัญญาณขัดข้องครับ วันนี้ทำงานสามคนครับ โอ้อินเทอร์เน็ตที่ได้ครับวะ ไม่ได้การเลยวะ เดี๋ยวจึงเอาโทรศัพท์ไล่ดีกว่าครับ บ่เอาอันนี้ไล่แล้วบ่เข้าท่าแล้ว ฝากกดไลค์กดแชร์เลยครับสุพัฒน์ซาวด์อำนาจเจริญครับสองพันยี่สิบครับ เราจะพาดูมุมไกลๆนะครับ <coughs> ถอยออกมาไกลๆกัน ครับ เดี๋ยวด้านหลังยังไม่เสร็จครับด้านหลังต้องต่อไปอีกครับ ความยาวมันเหมือนเดิมครับเจ็ดเมตรยี่สิบเหมือนเดิมครับได้เป็นขนาดแนวความตู้คอนเทนเนอร์ให้เก่าครับ อากาศร้อนครับฝนก็ไม่ตกครับ บ่ครึ้มพร้อม โอ้ยร้อนครับ นี่ครับ อะไรบานพับครับแล้วตัวล็อกถอดออกจากตู้ครับ เพราะว่าถ้าซื้อใหม่ก็เปลืองตังค์ครับเลยต้องเอาของเดิมมาใช้ครับ เราทำให้มันประหยัดครับ โอ้เดี๋ยวผมจะเอาโทรศัพท์ไล่อย่างเดียวนะครับบ่ไหว เอานี่สด เอาอันนี้ไล่เอากล้องไล่เอาโทรศัพท์ซะ เดี๋ยวนะครับขอเวลาเริ่มไล่ใหม่อีกนะครับโอ้ย